สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ กลับมาพบกับเสียงของตั๊กอีกครั้งในเรื่องนี้นะคะ หลังจากที่ลองใช้เสียงพากย์ใหม่ แล้วคุณผู้ฟังนะคะ บอกว่าไม่ชอบเสียงนั้นนะคะ ก็เลยกลับมาพากย์เองนะคะ ขอถามก่อนเข้าไปฟังเรื่องใหม่นะคะว่าชอบเสียงตั๊กแบบนี้ หรือว่าชอบเสียงที่เอามาให้ฟังใหม่ สองสาม คลิปที่ผ่านมานะคะ คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ไปฟังเรื่องใหม่กันนะคะ เรื่องเมียเช่าท้องค่ะ พิมพ์ชนกลืมตาขึ้น ในช่วงเช้า เมื่อเธอรู้สึกปวดหน่วงๆที่ท้อง หญิงสาวรีบลุกขึ้นมานั่งบนเตียง สีหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด โอ๊ย ชนก เป็นอะไรหรือเปล่า อาทิตย์สามีของเธอได้ยินเสียงร้องครางจึงลุกขึ้นมามอง ไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ปวดหน่วงๆ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ หญิงสาวตอบพลางกัดฟันแน่นแล้วลุกเข้าห้องน้ำไป เมื่อถอดกางเกงชั้นในออก น้ำตาเธอก็เริ่มไหล เมื่อเห็นเลือดสีแดง เปื้อนบนกางเกงใน ประจำเดือนมา ฉันไม่ได้ท้องอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย หญิงสาวถอนหายใจยาวด้วยความเศร้า เธอกับสามีของเธอทำทุกวิถีทางเพื่อจะมีลูกด้วยกันแล้ว แต่ผ่านมากว่าสิบปี ลูกก็ยังไม่มาเกิดเสียที เสียงเคาะประตูดังขึ้นยิ่งทำให้เธอสะอื้นหนัก ชนก เป็นอะไรอ่ะ ผมได้ยินเสียงสะอื้นดังออกมานอกห้อง หญิงสาวตัดสินใจ เปิดประตูห้องน้ำแล้วโผล่เข้ากอดเขาทั้งน้ำตา ประจำเดือนมา เราไม่มีลูกอีกแล้วอาทิตย์ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจหรอก เราพยายามกันมาเป็นสิบปีแล้ว ปีที่สิบเอ็ดยังไงก็ต้องสำเร็จ ผมว่าวันนี้เราไปปรึกษาหมอกันอีกรอบดีไหม คราวนี้เปลี่ยนหมอใหม่ ผมมีญาติห่างๆที่เขาเป็นหมอ เขาน่าจะช่วยเราได้ ค่ะ ไปไหนก็ได้ ฉันไม่อยากพบกับความผิดหวังอีกแล้ว หลังจากนั้นสองสามีภรรยาก็ได้มาที่คลินิกรักษามีบุตรยาก ผลตรวจร่างกายออกมาเป็นยังไงบ้างหมอ พี่กับภรรยาพี่ปกติดีไหม ของพี่ปกติดีครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย สเปิร์มแข็งแรงจำนวนก็ปกติดีนะครับ แต่ของคุณชนกเนี่ยจะมีปัญหาหน่อย มดลูกของเธอไม่ค่อยแข็งแรง มันทำให้การฝังตัวอ่อนเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ไม่สำเร็จสูงนะครับ เพราะว่ามดลูกเธออ่อนแอแล้วก็ผนังบางมาก แล้วเราสองคนพอจะมีลูกได้ไหมคะหมอ ในกรณีนี้ก็พอจะมีวิธีเหลืออยู่บ้างนะครับ นั่นก็คือการอุ้มบุญ สามารถใช้ไข่ของคุณชนกผสมกับน้ำเชื้อของพี่อาทิตย์ แล้วก็เอาไปฝังที่มดลูกของคนอื่นนะครับ แต่ก็ต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้ด้วย พี่ตกลงจะใช้วิธีนี้ พี่จะไปหาคนมาอุ้มบุญให้ได้ ช่วยพี่ด้วยนะหมอ พี่สองคนอยากมีลูกจริงๆ ผมจะพยายามครับ ผมจะพยายามทำให้พี่สองคนมีลูกให้ได้ เพราะผมก็เห็นอยู่ว่าพี่สองคนพยายามกันเต็มที่ แล้วก็อยากมีลูกจริงๆ พิมพ์ชนกฟังแล้วน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ในใจของเธอก็เริ่มเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆ แค่เธอหาผู้หญิงมาตั้งท้องแทนได้ เธอก็จะมีลูกเป็นของตัวเองแล้ว ตัดไปอีกที่มุมหนึ่งในกรุงเทพ แถวสลัมคลองเตยที่เต็มไปด้วยผู้คนยากจน การมณีหญิงสาวหน้าตาสะสวย เดินสายสมัครงานแทบทุกที่แต่ก็ไม่มีใครรับ จนเธอเริ่มรู้สึกท้อใจ เพราะตอนนี้ที่บ้านของเธอสถานะทางการเงินย่ำแย่ แม่ก็ป่วย ต้องหาเงินมารักษา จนกระทั่งในวันหนึ่ง ขณะจ้องหน้าจอโทรศัพท์เพื่อหางาน การมณีเจอโฆษณาออนไลน์แปลกๆอย่างหนึ่งจึงคลิกเข้าไปดู รับจ้างอุ้มบุญได้ค่าตอบแทนสูง สนใจติดต่อทันที หญิงสาวหยุดนิ่ง หัวใจเต้นแรง เริ่มคิดสับสน ระหว่างความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินกับความกลัว เธอควรจะเลือกอย่างไหน แต่เมื่อมองไปที่แม่ที่นอนหายใจรวยรินอยู่บนเตียง เธอก็ไม่มีทางเลือกมากนัก หญิงสาวตัดสินใจกดลิงก์ติดต่อทันที และไม่นานก็ได้รับข้อความตอบกลับจากชายคนหนึ่ง สวัสดีครับ ผมชื่อสมบุญ ผมเป็นนายหน้าหาคนอุ้มบุญ สนใจคุยรายละเอียดไหมครับ การมณีกำโทรศัพท์แน่น ความกลัว ปะปนกับความหวังที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ หนูอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หญิงสาวพิมพ์ต่อไป หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น เพราะการตัดสินใจอุ้มบุญครั้งนี้อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ค่าตอบแทนสำหรับผู้ที่ได้รับเลือกก็คือ สามแสน บาทครับ จะจ่ายก้อนแรก หนึ่งแสน บาท ทันทีที่เซ็นสัญญา และอีก สองแสน บาท จะจ่ายเมื่อคุณคลอดลูกแล้ว แต่คุณต้องผ่านการคัดเลือกก่อนนะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาสมัครประมาณ สาม คน เราจะต้องให้สองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของตัวอ่อนที่จะมาฝังบนมดลูกของพวกคุณ เป็นคนตัดสินใจว่าจะเลือกใคร การมณีเงียบไปชั่วขณะ เงินจำนวนนั้นมากพอที่จะช่วยให้แม่ของเธอรอดชีวิตได้ เธอสูดลมหายใจเข้าปอดพร้อมกับพิมพ์นิ้วลงไปว่า ฉันตกลงค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็โดนเรียกตัวไปที่บ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่โต ชนิดที่ว่า เธอคิดว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอคงไม่มีโอกาสได้ย่างเหยียบเข้ามา สองสามีภรรยาเจ้าของตัวอ่อนเป็นชายหญิงหน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่พวกเขาท่าทางใจดีส่งยิ้มมาให้กับเธอและเด็กสาวอีกสองคน นี่คือผู้ที่มาสมัครทั้งสามคนครับ สมบุญแนะนำขึ้นพิมพ์ชนกและอาทิตย์เริ่มมองพวกเธอทั้งสามอย่างพิจารณา การมณีข่มความประหม่าเอาไว้เธอไม่กล้าสบตากับพิมพ์ชนกแต่หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นคู่สามีภรรยาคู่นี้มองมา พิมพ์ชนกกวาดสายตาไปทั่วสามผู้สมัครก่อนจะหันมาหาสามี ฉันชอบคนนี้นะคะ เธอชี้ไปที่การมณีทำให้หญิงสาวถอนหายใจโล่งอก แทบไม่เชื่อหูตัวเอง ตกลง ถ้าชนกชอบคนนี้ เราก็เลือกคนนี้ครับ สมบุญยิ้มแล้วจดรายละเอียดลงไปในกระดาษ เรียบร้อยครับคุณการมณียินดีด้วยครับคุณได้รับเลือกแล้ว การมณียืนตัวแข็งน้ำตาคลอ เงินจำนวนสามแสนนั่นเธอจะใช้มันอย่างคุ้มค่าที่สุด หลังจากตัดสินใจเซ็นสัญญาแล้ว สองสามีภรรยาก็พาเธอไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายตรวจสุขภาพทุกอย่างจนเห็นว่าร่างกายของเธอมีความพร้อมดีแล้วจึงพาไปพบแพทย์ หมอทำการฝังตัวอ่อนเข้ามาที่มดลูกเธอและให้นอนที่โรงพยาบาลหลายวันจนแน่ใจว่าตัวอ่อนปลอดภัยดีจึงให้เธอมาพักฟื้นที่บ้าน และสองสามีภรรยาก็ให้เธอไปอาศัยอยู่ด้วยเพื่อจะได้ดูแลเธออย่างเต็มที่ การมณีถือกระเป๋าเดินทางเข้ามาในคฤหาสน์หลังใหญ่โตที่เคยมาแล้วครั้งแรก แค่ประตูบ้านก็ทำให้เธอรู้สึกตัวหดเล็กลงไปหลายเท่าเพราะความใหญ่โตของมัน ไม่ต้องกังวลนะคะคุณการมณี ฉันกับพี่อาทิตย์จะดูแลคุณอย่างดีที่สุด และถ้าคุณคลอดลูกออกมาลูกของเราปลอดภัยดีฉันจะให้คุณมากกว่าสามแสน จริงเหรอคะการมณีหัวใจเต้นแรงยิ้มออกมาด้วยความดีใจ สามแสนเธอก็ว่ามันมากแล้วสำหรับชีวิตเธอแต่พวกเขายังจะให้เธอมากกว่านี้ เธอสัญญาว่าจะดูแลลูกของพวกเขาให้ดีที่สุด หลังจากเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วการมณีมีห้องส่วนตัวอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้าน หญิงสาวรู้สึกมีความสุขกับความสุขสบายที่สองสามีภรรยามอบให้เธอไม่ต้องทำอะไรนอกจากนั่งนั่งนอนนอนดูแลครรภ์ให้ดีที่สุดมีอาหารการกินครบถ้วนบริบูรณ์ สารอาหารครบห้าหมู่ พวกเขาพาเธอไปโรงพยาบาลตามนัดหมอทุกสัปดาห์ และยิ่งนับวันเธอก็ยิ่งรู้สึกผูกพันกับเด็กในท้องราวกับเป็นลูกของตัวเองมากขึ้น และยิ่งหมออัลตราซาวด์ดูเพศลูกในท้องและพบว่าเป็นลูกสาว เธอก็ยิ่งรักใคร่เด็กตัวน้อยที่ดิ้นดุบดับอยู่ในท้องของเธอ เช้าวันต่อมา พลอยเงินพี่สาวของพิมพ์ชนกมาเยี่ยมและดึงตัวน้องสาวไปคุยอีกทาง ชนกว่าก็ว่าพี่เริ่มรู้สึกเป็นห่วงเธอนะ มีอะไรเหรอพี่พลอย ก็ดูแม่คนที่มาอุ้มบุญให้เธอสิ หน้าตามันสะสวย เธอไม่กลัวว่าผัวเธอจะคิดอะไรกับมันเหรอ ไม่หรอกนะ คงไม่หรอก อาทิตย์เขารักฉัน พี่ก็รู้นี่นา อีกอย่าง การมณีเขาก็ท้องอยู่ อาทิตย์ไม่คิดอะไรแบบนั้นหรอก นี่ว่าก็ว่า เธอแน่ใจเหรอ ว่าเด็กในท้องน่ะเป็นลูกของเธอ พี่พลอย หมายความว่ายังไง ก็หมออาจจะไม่ได้เอาตัวอ่อนที่เป็นลูกของเธอใส่ไปในมดลูกของมันก็ได้ บางทีผัวเธอกับนางเด็กนั่น อาจจะไปทำลูกกันด้วยวิธีธรรมชาติก็ได้ พี่พลอย หญิงสาวตกใจไม่คิดว่าพี่สาวจะพูดอะไรแบบนี้ แกสังเกตผัวแกไหมล่ะ ดูผัวแกเอาอกเอาใจมันนะ ซื้อของโปรดมาให้เมื่อกี้ก็เห็นซื้อขนมมาให้กิน ดูแลดียิ่งกว่าตัวแกอีก เห็นไหม ซื้อขนมนมเนยมา ตรงดิ่งเอาไปให้นางนั่น แต่ไม่เอามาให้แกที่เป็นเมียเขาเนี่ย ประโยคนั้นของพี่สาวเหมือนฟ้าผ่ามากลางใจของพิมชนก เธอเริ่มกระวนกระวายจากที่ไม่เคยคิดระแวงสงสัยมาก่อน คราวนี้ใบหน้าที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเริ่มซีดลง หลังจากพี่สาวกลับไป พิมชนกก็มีท่าทีเปลี่ยนไป เธอเย็นชาห่างเหินกับการมณี ไม่เข้ามาดูแลบีบนวดให้เหมือนอย่างทุกที การมณีเองก็เริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงไปของพิมชนก ที่เย็นชาห่างเหินกับเธอไม่ค่อยพูดกับเธอเหมือนทุกที แต่ก็ไม่กล้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอที่ท้องเริ่มใหญ่ ลุกลำบากก็โดนใช้ให้มาทำงาน การมณี อยู่บ้านนั่งๆนอนๆทั้งวัน ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ อย่าทำตัวให้มันไร้ค่าขนาดนั้นเลยได้ไหม เธอเป็นคนท้องไม่ใช่คนป่วย หัดทำการทำงานอะไรซะบ้าง คุณจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ ก็คุณเคยสั่งว่าให้ฉันอยู่เฉยๆ กลัวว่าลูกในท้องจะได้รับอันตราย การมณีไม่เข้าใจว่าวันนี้พิมพ์ชนกเป็นอะไร ถึงได้อารมณ์เสียใส่เธอทั้งวัน ไปซักผ้าถูบ้านล้างจานทำอะไรก็ได้ที่ให้มีประโยชน์มากกว่านี้ ค่ะ ถ้าคุณให้ฉันทำฉันก็จะไป หญิงสาวก้มหน้ารับคำด้วยความกังวล เธอลุกขึ้นมาทำงานตามคำสั่ง แต่เพราะความรีบร้อนและท้องที่โตขึ้นมาก ทำให้เธอลื่นล้ม โอ๊โอ๊ย หญิงสาวร้องเสียงหลง น้ำตาเกือบไหลเพราะความเจ็บจากแรงกระแทก เสียงนั้นทำให้อาทิตย์วิ่งเข้ามา เขาเห็นการมณีล้มอยู่ ก็ตกใจมาก เฮ้ย การมณี ทำไมถึงได้มาล้มได้ล่ะ ชายหนุ่มมองคราบน้ำที่เปื้อนอยู่บนพื้นและจานที่แตก นี่มาล้างจานเหรอ ผมบอกแล้วไงว่าไม่ให้ทำอะไร เออคือ หญิงสาวอึกอัก ชายหนุ่มไม่ฟังเสียงอะไรก็อุ้มเธอออกไปขึ้นรถ แต่พิมพ์ชนกไม่ตามมาด้วย เขารีบพาการมณีไปที่โรงพยาบาล โชคดีที่ปลอดภัยทั้งแม่และลูก พอเขากลับมาบ้าน เห็นหน้าพิมพ์ชนกก็ถามขึ้น การมณีเขาบอกว่าคุณใช้เขาไปซักผ้าล้างจาน เกิดอะไรขึ้นทำไมต้องใช้เขา ทำไมคะ ทำไมจะใช้ไม่ได้ การมณีมาอยู่บ้านของเราตั้งหลายเดือนแล้ว ไม่ทำการทำงานอะไร นั่งนั่งนอนนอนยังกับเป็นเจ้านายอีกคน ฉันก็แค่ใช้ให้เขาอ่ะไปทำงานบ้าง เลือดลมจะได้ดี จะได้แข็งแรงคลอดง่าย ฉันผิดอะไร แต่เขาท้องลูกเราใกล้จะคลอดแล้ว เด็กเป็นลูกของฉันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เผลอๆอาจจะเป็นลูกของคุณกับมัน นี่คุณพูดบ้าอะไรพิมพ์ชนก มันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะเป็นลูกของผมกับการมณีคุณเป็นบ้าหรือไง นี่คุณตวาดฉันเหรอ ว่าฉันเป็นบ้าอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่แต่งงานกันมาคุณไม่เคยว่าอะไรฉันแบบนี้เลย ฉันชักจะเชื่อตามที่พี่พลอยบอกแล้วนะ ว่าคุณกับนางนั่นมีอะไรกัน หมอไม่ได้เอาตัวอ่อนที่เป็นไข่ของฉัน ใส่เข้าไปในท้องมัน แต่คุณกับมันแอบลักลอบมีอะไรกัน ทำลูกตามวิธีธรรมชาติใช่ไหม เป็นบ้าไปใหญ่แล้วพิมพ์ชนกให้ตายเถอะ คุณบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะว่าจริงหรือเปล่า คุณมันบ้า ผมจะไม่กลับมาที่นี่อีกจนกว่าคุณจะพูดให้รู้เรื่อง นี่คุณจะไปไหน ผมจะไปเฝ้าลูกผมนะสิ นี่คุณจะไปเฝ้ามันที่โรงพยาบาลอย่างนั้นเหรอ ต้องใช่แน่ๆ คุณจะต้องมีลูกกับนางการมณีแน่ๆเลย โว้ย ผมปวดหัวกับคุณมากเลยนะ ทำงานหนักมาทั้งวัน แล้วยังมาเจอเมียประสาทเสียอีก ผมจะไปเฝ้าลูกไม่ได้เฝ้าการมณี อายุครรภ์เจ็ดเดือนแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับอันตรายมากหรือเปล่าล้มก้นกระแทกขนาดนั้น หมอบอกว่าปลอดภัยก็จริง แต่ผมก็ยังไม่ไว้วางใจหรอก อาจจะคลอดก่อนกำหนดได้ตลอดเวลา ชายหนุ่มว่าแล้วก็พลุนพลันออกไป พิมพ์ชนกเครียดหนัก ในใจตอนนี้ไม่รู้สึกรักเด็กที่อยู่ในท้องของการมณีเลยแม้แต่น้อย การวณีนอนอยู่ในห้องผู้ป่วย โดยมีอาทิตย์เฝ้าเธอเอาไว้ทั้งคืน ท่าทางของเขาเป็นห่วงลูกมาก หญิงสาวนอนพิงหมอนหน้าตาซีดเซียวมีสายน้ำเกลือแขวนอยู่ข้างเตียง หมอบอกว่าท้องของเธอได้รับความกระทบกระเทือน ช่วงนี้จึงไม่ให้ทำงานหนัก ให้นอนอยู่นิ่งๆ ราวๆหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีการคลอดก่อนกำหนด คุณทิพย์คะ ฉันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะค่ะ คุณกลับบ้านไปก่อนได้นะคะ ไม่รู้ว่าลูกผมจะเป็นอะไรบ้างหรือเปล่า ลูกของผมอยู่ในท้องของคุณ ผมจะปล่อยให้คุณอยู่คนเดียวได้ยังไง คำว่าลูกของผมทำให้หัวใจของการมณีสั่นสะท้าน ร่างกายที่อ่อนแรงของเธอกลับอ่อนแรงหนักขึ้นไปอีก สายตาที่เขาทอดมองเธอที่ราวเจือความห่วงใย แต่แท้จริงแล้วเขาแค่เป็นห่วงลูกแต่ไม่ได้ห่วงเธอ แต่ทำไมหัวใจมันถึงได้รู้สึกสะท้านไหวแบบนี้ เธอพยายามไม่คิดอะไร แต่อาทิตย์ก็ดูแลเธอดีเหลือเกิน ดีจนอดคิดไม่ได้ว่าเขาเป็นสามี เธอเป็นภรรยา และลูกในท้องคือลูกของเรา หลังออกจากโรงพยาบาล อาทิตย์ไม่ได้พาการมณีกลับไปที่บ้าน เพราะกลัวพิมพ์ชนกจะอาละวาดอีก เขาจึงพาเธอไปเช่าบ้านหลังเล็กๆอยู่ด้วยกัน จะดีเหรอคะที่คุณจะมาอยู่ที่นี่ คุณพิมพ์ชนกจะคิดมากเอานะคะ ไม่เป็นไรหรอก เราบริสุทธิ์ใจ ผมก็ต้องดูแลคุณ เพราะลูกในท้องของผมก็อยู่ในท้องคุณ เอาไว้ให้ชนกเขาสงบสติอารมณ์ได้ก่อน ผมถึงจะกลับบ้าน ผมไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นอะไร ไม่รู้ใครยุแยงตะแคงรั่ว เขาถึงได้มีอาการผิดปกติแบบนี้ ปกติชนกเขาเป็นคนดีมีน้ำใจ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวถอนหายใจ ลูบท้องตัวเองเบาๆ ยิ่งนานวัน เธอก็ยิ่งรู้สึกผูกพันทั้งกับลูกในท้องและอาทิตย์ บางครั้งบางครา หัวใจด้านมืดก็บอกกับตัวเองว่า ถ้าเธอดีกับเขา ทำให้เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจ แล้วเขาไม่กลับไปหาพิมพ์ชนกอีก เขาก็จะเป็นของเธอ อยู่กันแบบพ่อแม่ลูกแบบนี้ตลอดไป แต่สำนึกด้านดีก็ยังเอาไว้ว่าอาทิตย์เป็นสามีของคนอื่น เธอไม่ควรจะแย่งสามีของใครมา เมื่ออยู่ด้วยกันหลายวันเข้า เธอยิ่งสังเกตว่าอาทิตย์สีหน้าอมทุกข์ ท่าทางของเขาดูเหมือนจะคิดถึงพิมพ์ชนกมาก เธอจึงถอนหายใจลุกเดินมาใกล้ๆเขา แล้วแตะไปที่หลังมือ คุณอาทิตย์ เสียงแผ่วๆของการมณีทำให้เขาเงยหน้าขึ้นมาสบตากับเธอ ครับ ไปหาคุณชนกเถอะค่ะ ยังหรอก ผมอยากให้ชนกเขาสำนึกได้ว่าเขาทำผิดอะไรไว้ ให้อยู่คนเดียวซะบ้างจะได้รู้สึก ทั้งที่คุณคิดถึงเธอมากขนาดนั้นล่ะคะ เธอเป็นภรรยาของคุณนะ คุณลองนึกถึงวันที่รักกันใหม่ๆสิคะ เวลาเธองอนเธอโกรธคุณยังง้อเลย บางทีเธอก็แค่น้อยใจแล้วก็หึงหวงที่คุณมาดูแลฉันก็ได้ เขาก็น่าจะรู้นี่ว่าผมดูแลคุณ เพราะว่าลูกของเราอยู่ในท้องคุณ ให้ตายเถอะ ผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณซะหน่อย ประโยคของเขายิ่งทำให้การมณีอยากน้ำตาไหล แต่ต้องกลั้นเอาไว้สุดหัวใจ อย่าปล่อยให้ความโกรธทำลายครอบครัวเลยนะคะ อะไรง้อได้ อะไรยอมได้ เพื่อความสงบสุขของครอบครัว ก็ทำเถอะค่ะ ก่อนที่คุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต คุณพิมพ์ชนกเขารักคุณมาก ส่วนเรื่องลูกในท้อง เธออาจจะเข้าใจผิด เมื่อไหร่ที่ฉันคลอดลูกออกมา เด็กหน้าตาเหมือนเธอ เธอก็จะกลับมารักลูกเองค่ะ ตอนนี้เธออาจกำลังลังเล สับสนในใจเฉยๆก็ได้ กลับไปง้อเธอเถอะนะคะ ฉันอยู่คนเดียวได้ ตอนนี้ก็ลุกเดินได้แล้ว หมอก็ไม่ได้ว่าอะไร ฉันไม่เป็นอะไร ฉันสัญญาว่าจะดูแลลูกของคุณให้ดีที่สุด คำพูดเตือนสติของการมณีทำให้ชายหนุ่มนิ่งงัน หัวใจเขาเหมือนถูกบีบ ลังเลว่าควรจะไปง้องอน พิมพ์ชนกทั้งที่เธอเป็นคนผิดดีหรือไม่ แววตาของเขาสั่นไหว ไม่รู้จะเอายังไงกับเรื่องนี้ดี ส่วนพิมพ์ชนกเองก็เหนื่อยล้าจนไม่อยากอยู่คนเดียวในบ้าน เธอร้องไห้ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่สามีกับการมณีไม่อยู่ และเดาว่าเขาสองคนคงอยู่ด้วยกัน เมื่อไม่อยากอยู่คนเดียวแล้ว เธอตัดสินใจขับรถกลับบ้าน เป็นบ้านหลังใหญ่ที่เคยอบอุ่น มีพ่อแม่พี่สาวและเธอ ทว่าเมื่อเปิดประตูเข้าไป กลับไม่มีใครอยู่บ้าน มีเพียงคนรับใช้ที่อยู่เท่านั้น เธอถอนหายใจ คิดจะไปพักที่ห้องส่วนตัวของตัวเองแต่ประตูล็อก กุญแจก็เกิดอยู่กับแม่ ด้วยความเหนื่อยและเพลีย เธอจึงไปที่ห้องของพี่สาว กะจะหลับสักงีบและโชคดีที่ห้องของพลอยเงิน ไม่ได้ล็อกประตู เมื่อเปิดประตูเข้าไป กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยแตะจมูก เธอมองหาที่นอนสักมุม แต่สายตากลับสะดุดเข้ากับสมุดปกหนังสีเข้มที่วางไว้บนเตียง ข้างโต๊ะเครื่องแป้ง พิมพ์ชนกลังเล มันเปิดอ้าเอาไว้ เธอจึงอดเดินไปหยิบมาดูไม่ได้ว่ามันเป็นสมุดอะไร แต่ทันทีที่เธอพลิกไปหน้าแรก เธอก็เห็นชื่อของสามีอยู่ในนั้น ฉันหลงรักอาทิตย์มานานแล้ว รักก่อนที่เขาจะได้เจอกับพิมพ์ชนกซะอีก ฉันเกลียดยายชนกที่ได้เขาไป ถึงเขาจะรักเธอตอนนี้แต่ฉันจะทำทุกทางให้เขากับเธอเลิกกันชนกนางน้องทรยศ มือของพิมพ์ชนกสั่นเทาน้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวตัวเธอชาหน้าเธอชาไปหมดเมื่ออ่านข้อความที่พี่สาวบันทึกเอาไว้ ถ้าอาทิตย์เขาเกลียดเธอ แล้วเขาจะหันมามองฉันสักวันเขาจะเป็นของฉันรวมทั้งลูกของเธอด้วย สมุดทั้งเล่มเต็มไปด้วยความริษยาและความชิงชังที่พี่สาวมีต่อเธอ พิมพ์ชนกปิดสมุดบันทึกลงร่างกายสั่นสะท้านด้วยอาการช็อกนี่เองสาเหตุที่พี่สาวยุแยงตะแคงรั่วให้เธอทะเลาะกับอาทิตย์ หญิงสาวน้ำตาไหลพรากรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลาย พี่เป็นพี่สาวที่ฉันรักมาก พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง ความเสียใจถาโถมแต่ในขณะเดียวกันหัวใจของเธอเริ่มคิดถึงอาทิตย์กับลูกมากขึ้น เธออยากกลับไปหาสามีไปขอโทษเขากับการมณีแต่ก็ไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ที่ไหนและก็ไม่รู้ว่าหลายวันที่พวกเขาอยู่ด้วยกันจะรักกันจริงๆแล้วหรือยัง พิมพ์ชนกปาดน้ำตารีบเก็บของแล้วขับรถออกไปจากบ้านมุ่งหน้าไปยังบ้านของตัวเองบ้านของเธอและอาทิตย์ด้วยหัวใจที่แตกสลาย เมื่อเธอไปถึงบ้านก็พบว่าชายหนุ่มยืนอยู่หน้าประตูรั้วทันทีที่ลงจากรถเธอก็โผล่เข้ากอดเขาแนบแน่น อาทิตย์ ชนก ฉันคิดถึงคุณเหลือเกินฉันผิดเอง ที่ไม่เข้าใจคุณ ฉันขอโทษความผิดทุกอย่างฉันผิดเอง อาทิตย์ยืนนิ่งไปอึดใจก่อนจะกอดตอบ ผมเองก็ผิดที่ดูแลใส่ใจคนอื่นจนทำให้คุณคิดมาก ผมไม่ได้คิดอะไรเลยนะผมมัวแต่ห่วงลูก ผมไม่ได้คิดเลยว่ามันจะทำร้ายจิตใจคุณ คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วลูกของเราอยู่ในท้องเธอ มันไม่ผิดที่คุณจะดูแลการมณีฉันมันบ้าเอง ทั้งสองต่างขอโทษขอโพยกันยืนกอดกันร้องไห้อยู่หน้าบ้านเช่า ความรักความเข้าใจที่เคยมีมาแต่ก่อนเริ่มไหลบ่า ส่วนการมณีนั้นก็ได้แต่ดีใจกับคนทั้งคู่ที่ตัดสินใจตามไปง้องอนกัน แต่เธอเองกลับนอนหน้าซีดเผือดมือกุมท้องแน่นคลื่นความเจ็บปวดซัดเข้าร่างกายอย่างต่อเนื่อง โอ๊ยเจ็บ เจ็บจังเลย อาการจะคลอดลูกมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า หญิงสาวเสียงสั่นส่งเสียงครวญครางแต่ไม่มีใครได้ยิน จังหวะนั้นพิมพ์ชนกและอาทิตย์กลับมาเพื่อจะขอโทษเธอเปิดประตูเข้ามาพอดีเห็นภาพตรงหน้า การมณีตัวงอด้วยความเจ็บปวด การมณี ชายหนุ่มตะโกนลั่นพุ่งเข้าไปจับมือเธอแน่นพิมพ์ชนกเองก็เกิดอาการช็อก เราเราเราต้องทำยังไงคะ เลือดเลือดเธอมีเลือดออก โทรศัพท์แจ้งทางโรงพยาบาลก่อนแต่ว่าตอนนี้ หัวเด็กโผล่แล้วเราต้องช่วยกันทำคลอดฉุกเฉิน ชายหนุ่มเองก็เสียงสั่นทำอะไรไม่ถูกพิมพ์ชนกโทรศัพท์มือไม้สั่น ก็พอดีกับที่การมณีร้องออกมาเป็นเฮือกสุดท้ายแล้วเบ่งออกมา เสียงเด็กร้องทำให้เธอตกใจ อาทิตย์ดึงลูกน้อยออกมาน้ำตาเขาไหลด้วยความดีใจเมื่อเด็กน้อยร้องไห้จ้าก็พอดีกับที่รถจากทางโรงพยาบาลพุ่งเข้ามาจอดพอดี บนเตียงในโรงพยาบาลการมณีมองลูกน้อยในอ้อมแขน ที่ถูกพรากออกไปในเวลาเพียงไม่นาน แววตาของอาทิตย์ ที่มองลูกเต็มไปด้วยความอ่อนโยนเช่นเดียวกับพิมพ์ชนก ทั้งคู่หยอกเย้าทารกน้อยด้วยความรัก พิมพ์ชนกหัวเราะเบาๆสีหน้าของพิมพ์ชนกเองก็มีความสุขโดยเฉพาะเมื่อเด็กหญิงตัวน้อยมีใบหน้าละไม้คล้ายตัวเอง การมณียิ้มออกมาทั้งน้ำตาหัวใจเจ็บแปลบกับครอบครัวอบอุ่นของอาทิตย์และพิมพ์ชนก แต่เธอก็ดีใจที่เห็นพวกเขาได้กลับมารักกัน เธอควรที่จะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นเพียงแค่แม่อุ้มบุญไม่ใช่แม่ของเด็กจริงๆ หนูน้อยน้ำหวาน ที่อยู่ในห่อผ้าไม่ใช่ลูกของเธอ แม้จะอาศัยท้องเธอมาเกิดก็ตาม อาทิตย์และพิมพ์ชนกหันมาส่งยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน การมณีฉันขอโทษสำหรับทุกเรื่องนะคะ ฉันเสียใจที่เคยพูดไม่ดีกับคุณ นี่ค่ะเช็ค สามแสนบาทที่เหลือและฉันมีเงินพิเศษให้คุณอีกสองแสนบาท ขอบคุณที่ดูแลลูกของเราอย่างปลอดภัย การมณีมองเช็คห้าแสนบาทในมือน้ำตายิ่งไหลพรากเธอพยักหน้าเงียบๆขณะที่พิมพ์ชนกและอาทิตย์อุ้มลูกออกไปจากห้องที่เธอพัก จึงเหลือเพียงเธอที่นอนร้องไห้อยู่คนเดียวเงียบๆยิ่งมองเช็คน้ำตาก็ยิ่งไหล ภารกิจของเธอสำเร็จแล้วแต่ความรักที่เธอมีต่ออาทิตย์และเด็กคนนั้นกลับท่วมท้น ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะขอถามคุณผู้ฟังนะคะว่าต้องการเสียงนี้เสียงเดิมหรือว่าเป็นเสียงพากย์ใหม่ที่เอามาให้ฟัง สองสาม ตอนนะคะ ฟังแล้วก็คอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ